วิธีในการทำให้แฟนโหยหาเราแบบไม่มีวันจางหาย จากการศึกษาจากเว็บไซต์นะครับ world up course dot com นะครับเพราะว่าแฟนจะคลั่งไคล้เราเขาต้องคิดว่าเรามีค่านิยมและความคิดที่เหมือนกันกับเรานะครับคือเขาต้องคิดว่าเรามีค่านิยมกับความคิดเหมือนกันกับเขาอะนะครับในชีวิตประจำวันให้ได้มากที่สุด จงทำให้เขารู้สึกว่าเราคือทีมเดียวกันนะครับจริงๆแล้วครูคมได้สรุปเนื้อหาจากเล่มนี้นะครับลงไปในคลาสมัดใจด้วยนะครับคือมันเป็น หนังสือเกี่ยวกับวิธีการเจาะจุดแข็งของมนุษย์ครับว่าจุดแข็งของมนุษย์นะครับ ในความสัมพันธ์ที่สามารถชนะผู้อื่นได้ตลอดเลยนะครับมีอะไรบ้างเพราะงั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะประสบความสำเร็จอะไรก็ตามแต่ให้พยายามแชร์นะครับว่าเขาก็มีส่วนร่วมในการทำให้เราประสบความสำเร็จไม่ใช่ว่าเออเนี่ยฉันที่ประสบความสำเร็จฉันคนเดียวความสามารถฉันคนเดียวคุณละไม่เกี่ยวอะไรเลยนะคุณไม่เคยทำอะไรเลยคุณไม่เคยมีดีอะไรเลยอันนี้ก็จะอยู่กันยากมากนะครับ อ่ารวมถึงหลีกเลี่ยงการบ่นหรือจับผิดเขาจะไม่มองว่าเราเป็นทีมเดียวกันนะเวลาเราจับผิดนะครับเรามองว่าเขาเป็นคนผิดก็เพราะคุณนั่นแหละฉันเตือนแล้วฉันบอกแล้วทำไมคุณไม่ฟังนะครับสิ่งนี้ก็ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าไม่ใช่ทีมเดียวกันเพราะงั้นเนี่ย นานๆเข้าคนมันจะรู้สึกเบื่อกับเรานะครับแล้วคุณจะสังเกตว่าการมีเซ็กก็จะค่อยๆลดน้อยลงครับ
ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรัก ราคาเต็มของคอร์สนี้เนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งแอดมินได้ที่ ไลน์ แอดได้เลยครับ